ส่งเฟรนช์ฟรายมาให้กินหน่อย อ่ะทุกคน อ่ะ อ่ะอ้าปาก อ้าปากอยู่ทางบ้านนะคะ อ้าปากนะคะ จะส่งแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย มันชนกล้องแล้วทุกคนคงต้องสั่งเองแล้วล่ะค่ะ <laughs> แม่ทำไมหน้าขาวเสื้อดำ เอ้า ไม่ให้หน้าดำเสื้อขาวแทนเหรอ งง อะไรเนี่ย คำถามอะไรเนี่ย ทิ่มตาเลย เอ้า ส่ง สูงไปเหรอคะ งั้นเอาใหม่นะคะ เอาตรงไหนดี เอาปากอยู่ตรงไหน ทุกคนปากอยู่ตรงไหน มันส่งไม่ได้เนี่ย มันติดกล้อง <laughs> จะทิ่มตาผมนะ มาเกาปาก ทิ่มตาเหรอ ให้เอาเข้าปากไม่ใช่ทิ่มตา ทุกคนตลกกันเหรอเนี่ยนี่จริงจังนะ เอาเอามาเอามารอบสุดท้ายนะทุกคน อ่ะต่ำๆใช่ไหมทุกคน เมื่อกี้โดนจมูกใช่ไหมเอาเอา เอา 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 มันเลยกล้องไปแล้วเนี่ย มันไปอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย โอ้มันยากแท้คน สั่งซื้อกินเองนะ ง่ายสุด ตลกอะ แทงกระเดือก คือมันแบบ มันคิดภาพตามอ่ะทุกคนเข้าใจปะแบบ <laughs> แบบภาพที่ทุกคนกำลังแบบว่า <laughs> กำลังแบบดูหน้าจออยู่แล้วก็แบบอ่ะอ่ะอ่ะแบบอ้อยอ้อยเดี๋ยวก่อนอ้อยอ้อยทิ่มตาแล้วอะไรอย่างเงี้ยตลกอ่ะทุกคน เป็นคนตลกเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย เข้าทุกอย่างอยู่เว้นปาก ทำไมหน้าม้าเราเหลือแค่นี้วะทุกคน หายไปไหนหมดเนี่ย ทำท่าแบบ The Sim ให้ดูหน่อยพี่เป้ นี่ท่าหิวของ The Sim นะคะ มือข้างหนึ่งอยู่ที่ท้องค่ะ แล้วก็ต้องทำตัวโกงๆงอๆหน่อยนะคะ แล้วก็อ้าอ้าโจโจอ้า เป็นท่าหิวค่ะอ้าอ้า โจโจ อ้า
Hold me close till I get up. Time.